เหลือเลย
เล่นไปไม่อ้วนก็บุญแล้วเนี่ย
ไม่ถ้าวันนี้เจ้าเนี่ยเจ้าเนี่ย
เหรียญได้เหรียญหนึ่งสองสามได้เหรียญ
ไอ้นี่แชมป์เหรอ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
กินเยอะกว่าคนอื่นเลยอ่ะโอ
อันนี้ไม่แจกอันนี้ไม่แจ้ก อันนี้ไม่แจก
สบายสบายมากเลยนะ พี่ลุยได้สบายมากเลยใช่ไหมแต่อุ้ยไม่ไหวนะ อันนี้อุ้ยพันมือไม่ออกนะ อุ้ยสองพันอย่างเดียวเลยตอนนี้
อุ้ยทีเด็ดเลยครับ
คุณเอก
คน
วันนี้ จะสู้กับกายยังไงน่าสนใจมากๆ เราระวังแขนมันหักนะระวังแขนมันหัก
เล่นกับตัวบำปาร้อนเนี่ย
อ่า
ยา สู้ไม่ได้
คุณเอกมาแล้วครับตอนนี้คุณกำลังยังดูเชิงกันอยู่ วงนอกยังไม่เข้าวงใน โหคุณรัฐพยายามกระโดดไปเจอคุณเอกกระโดดดักอากาศ
คุณคุณรัฐนี่คือ
คุณรัฐเขาจะมีมุกอะไรใหม่ๆหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดู
Orakim คือใครเหรอ
คุณรัฐปกติก็เล่นอยู่บางกะปิแล้วก็ เอ็ม บี เค นะครับ ส่วนพี่เอกนี่ก็บางแคกับ เอ็ม บี เค
เล่นกายเก่ง
ตอนนี้โอ้โหเกมของพี่เอกครับค่อยๆทำเกมไปเรื่อยๆนะไม่รีบร้อนนะพี่เอก
ๆโอ้ครับ ไม่ใช่ Orakim ป่ะ
ได้ครับนี่ Orakim
อ๋อคนนี้เก่ง
Orakim โดนไปอีกหนึ่ง
ชมชมตายปั๊บ
กระโดดไปจะจับ
อย่าทักอย่าทักอย่าทัก
ตายปั๊บ
ทักมาเป็นเรื่อง
Orakim นี้จะถ้าเล่น พี ซี จะรู้จักนะเพราะว่าเขาเล่น พี ซี ได้แล้วครับหนึ่งชุด พี่เอกก็โอ้โหไปซ้ำตอนนอนไม่ได้เลยโดน rolling ตลอด พี่เอกก็โอ้โหนี่ไงเจอโอ้โหช็อตจิกช็อต จิกช็อตฮะท่าขลังมาก Blanka กดยากมาก โอ้โหโดนไปเดี๋ยวว่าจะโดนคอพัดแล้ว อ่า
ไม่ไหวเนี่ยผมห้าขวดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
กดดันเหลือเกินมันเจาะกันไม่ค่อยเข้า
เป็นเหมือนเราเลย
บางกาทำไม่ได้เลย
คุณรัฐ
เจอพี่เอกเสร็จ
เราไม่น่าเชียร์เรา
พยายามเข้าไปนะคุณเอกก็ดักเกมสวน
ถึง ถึงเราจะมึนๆแต่เรายังยืนไหว
เข้าไปค่อนข้างนี่โดนสวนตลอดเอ้ยจับจิก
ไม่โดน
โอ้โหโดน rolling อีกแล้ว
มันดักมันบอกขึ้นมาเราต้องเช็ด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ่า บิวบิวเขาก็ไม่เล่นบิวเขาก็ไม่เล่น
โอ้โห โอ้โหโดน rolling ตลอดเลยคุณรัฐจะแก้ท่า rolling ยังไงเนี่ย เอาแล้วครับคุณรัฐ
รัฐจะเย็นรัฐขาด
อีกตาครับอีกตาครับ
บอกแล้วให้ยกเบียร์ยกเบียร์
เอาเอาแก้วมาด่วน
ไม่ชอบสู้กับมันเลยอ่ะ
เป็นเรียวคนเดียวที่ไม่ต้องโดนอะไรอ่ะ ใจเย็นสัตว์
โอ้โหตอนนี้คุณรัฐเริ่มเปลี่ยนเกมการเล่นแล้ว เยอะ แก้เกมได้ครับ ไล่มา เกมนี้ ถ้าเกิดคุณรัฐได้ก็จะตีเสมอนะ
ยัง ไม่เจอกับใครแต่ว่ายังไม่โดนใครแต่คิดมาก
ไปแล้วครับตอนนี้ติดมุมแล้ว Blanka รัดก็โอ้โหโอ้ยกดพลาดกดพลาดไป กดพลาดไปจังหวะเสียไปนิดนึงโอ้โหโรลลิ่งจับนี้ผมก็โดนบ่อยนะมุกนี้แม่งสุดยอดจริง โอ้โหโดนจับคืนไง อุ้ยงงครับคู่นี้ด้านหลังงี้ สไลด์ขา เอาแล้วโอ้โหไม่ทำอะไร โอ้โห คุณรัฐครับ คุณรัฐยังไงดีครับยกแรกกำลังดีเลยนะยกนี้มายังไง โอ้โหพลาดไปคอมโบ อุ้ย
ชอบมีปัญหา
เอาแล้วโอ้โหยังยังไงโอ้โห เมื่อกี้จะปล่อยไปก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนอัลต้านะสตาร์มาก็โดนโรลลิ่งอีก โอ้ยลำบากใจจริง โอ้โห พี่เอกนี่ก็ดักได้ดีมากนี่กระโดดไปเจอดักตลอด
นี่เกมอะไรออกเอาอาหาร
ดักดีมากครับพี่เอก
Final ครับ แล้วก็
มันต่างมันคือมันต่อ
ส่วนคุณรัฐก็ยังหาช่องอยู่นะ
มันเป็นภาคใหม่ มันเหมือนภาคใหม่เลย มันทำมาน่าเล่นกว่ามี
คุณรัฐ
Final สิบสามสอง Soulcalibur ห้า
คุณรัฐนี่โอ้โหโดนกระโดดมาจับ มันไวมากนะ Blanka
ยี่สามกุมภาอากิระ
พี่เอกซอยจับเลยไม่ต้องอายพี่ใกล้ตายแล้วทำเลย
เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยหนึ่งคู่ ก็ตัดเลยครับพี่กอขอบคุณมากครับ